สวัสดีครับ ผมพีนะครับ จากช่องตามผมลงทุนคริปโตนะครับ วันนี้พบกันในหัวข้อวิเคราะห์กราฟ Ethereum หรือว่า อี ที เอช ประจำวันอังคารที่ ยี่สิบแปด มกราคมนะครับ วันนี้ราคาของตัวคริปโตก็ ปรับตัว อ่า rebound ขึ้นมาเมื่อวานหลังจากที่เริ่มมีการย่อแรงนะครับเมื่อวานแผนของตัว Bitcoin เราก็ได้มีการมองว่า อ่ามองว่าตรงนี้น่าจะเป็นขึ้นสี่ถูกไหมตอนนี้มองเป็นขึ้นหนึ่งขึ้นสองขึ้นสามขึ้นสี่แล้วลงขึ้นห้าแต่ตอนนี้เหมือนราคามันขึ้นห้ามันไม่ได้มี new low ห้าอาจจะเป็น failure ก็ได้เดี๋ยวจะเป็นแค่ขาสี่อันนี้เดี๋ยวต้องตามต่อ ราคาก็ชนแนวต้านที่ให้ไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็ย่อลงมานิดนึงแล้วก็ดีดขึ้นมาทดสอบแนวต้านด้านบน นะครับ ก็ถือว่าแผนเมื่อวานพอได้อยู่นะครับ แต่จริงๆใจจริงเนี่ยถ้าเกิดว่าเมื่อวานลงมาตรงนี้ได้เล่นรอบเด้งค่อนข้างแรงเลยเลยด้วย แต่ว่า มันเลือกที่จะขึ้นไปก่อน นะครับ ไม่ถึงแนวรับที่เราเล็งไว้ นะครับ ส่วนแผน Ethereum หรือว่า อี ที เอช รอบก่อนที่เราเคยคุยกัน ก็ราคาก็ลงมาขึ้นมาทดสอบแนวต้านแรกไว้ไหมที่ประมาณ สามสามสองหก ถึง สามสี่หนึ่งศูนย์ ถูกไหมแล้วก็ไม่ผ่านแล้วก็เริ่มมีการย่อตัวลง แล้วก็ขึ้นมาทดสอบแนวต้านบนอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ลงมาทดสอบแนวรับล่าง ก็ถือว่าแผนรอบที่แล้วก็พอได้อยู่เช่นเดียวกันนะไม่น่าแตก นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เรามาตามกันต่อว่าเป็นอย่างไรบ้าง ก็เดี๋ยวขออนุญาตแจ้งประชาสัมพันธ์นิดนึงละกันสำหรับใครที่สนใจ อยากจะเริ่มต้นลองเทรดคริปโตหรือว่าทองคำด้วยตัวเองก็สามารถเลื่อนไปด้านล่างตรงนี้กดคำว่าเพิ่มเติมนะครับ กดคำว่าเพิ่มเติม จะมีรายละเอียด เพิ่มขึ้นมานะครับ ก็คือทุกช่องทางนะว่าจะเป็นในช่องทาง อ่าโซเชียลมีเดียต่างๆของทางเพจเรามีมีให้หมด นะครับ ก็เลื่อนลงมาด้านล่างนะจะมีในส่วนของตัวลิงก์เปิดบัญชีนะครับอันนี้จะเป็นลิงก์เปิดบัญชีของทางโบรกเกอร์ Exness นะครับ แล้วก็ ข้อดีของ Exness ก็คือมีสินทรัพย์ให้เลือกเทรดค่อนข้างหลากหลายไม่ว่าจะเป็นคริปโตหุ้นทองคำนะครับ ก็ใครที่สนใจแล้วมีความรู้เรื่องกราฟอยากลองเทรดก็ลงทะเบียนตรงนี้ แต่ใครที่อยากเทรดแค่คริปโตอย่างเดียวแล้วหรือว่าอยากสะสมเป็นเหรียญด้วยเนี่ยก็แนะนำนะครับก็คืออ่าสองโบรกนี้ก็คือ Binance นะครับ Binance ไทยนะครับ ตรงนี้ก็สามารถสมัครตรงนี้ได้เช่นเดียวกัน แล้วก็หรือว่าใครที่ อ่าไม่ชอบ Binance นะครับอีกทางเลือกหนึ่งก็คือ Bitkub นะครับ ก็ใครที่อยากสะสมเป็นเหรียญนะครับ ซื้อลงทุนก็สามารถลงทะเบียนผ่านสองแพลตฟอร์มตรงนี้นี้ได้นะผมแปะเอาไว้ให้แล้วนะครับ แล้วก็พิเศษเพิ่มเติมนะครับสำหรับใครที่ อ่ะอยากจะเข้ามาอยู่ในกลุ่ม เพิ่มเติมแล้วก็สามารถทัก ไลน์อ่ะแอดตรงนี้ได้นะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ เงื่อนไขนะครับในการเข้ากลุ่ม นะครับ ลองสอบถามทางแอดมินเพิ่มเติมดู หรือว่าถ้าเกิดว่าใครมีบัญชีอยู่นะครับ อย่างเช่นถ้ามี Exness อยู่นะครับ อยากจะเทรดด้วยกัน และอยากย้ายก็สามารถแจ้งย้ายหรือสอบถามขั้นตอนการย้ายมาที่ ไลน์ แอดนี้ก็ได้ ถ้าเกิดว่าใคร อ่ามีมี Binance อยู่แล้ว อยากจะเข้ามาอยู่ในกลุ่ม ก็สามารถเปิดพอร์ต Bitkub ก็ได้นะครับ หรือว่าเป็น Exness ก็ได้ หรือถ้าเกิดใครมีอ่า Bitkub อยู่นะครับ ก็เปิดตัว Binance เพิ่มก็ได้ หรือ Exness เพิ่มก็ได้ ก็เปิดแพลตฟอร์มในแพลตฟอร์มหนึ่งก็สามารถเข้าร่วมกลุ่มเทรดกับเราได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าอยากครบวงจรเลยก็ Exness นะครับ เพราะนั้น อ่าตอนนี้เรามีเปิดเพิ่มเข้ามาให้สองโบรกนะครับสำหรับอ่า Binance ไทยแล้วก็ Bitkub นะใครสนใจนะครับ อยากลองเทรดนะฟังแล้วน่าสนใจก็ ลงทะเบียนได้เลยนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่าย แล้วก็ถ้าเกิดอยากเข้ากลุ่มก็ลองสอบถามมาที่ ไลน์ แอด อ่า พีทคริปโต นะครับ ประมาณนี้ อ่ะเดี๋ยวกลับมาที่กราฟนิดนึงครับ ตัว Ethereum นะครับ วันนี้มาเย็นเลย Ethereum เนี่ยเรามองโซนแนวรับมาที่กรอบนี้ใช่ไหมอันนี้มันมาแตะตั้งแต่คราวที่แล้วแล้ว อันนี้เป็นโซนแนวรับล่าง อ่ะเดี๋ยวเราไปดู time frame month นิดนึงนะครับ time frame month นิดนึง อ่ะผมลบ ออกก่อนนะครับ ในส่วนของรายละเอียดเพิ่มเติมเดี๋ยวไงเราคุยกันอีกทีหนึ่งนะครับ วันนี้เวลา อาจจะกระชั้นไปนิดนึง ในส่วนของตัว Ethereum นะครับในภาพของ Time Frame Month เราเคยคุยกันว่าเราตาม เคสของอะไรครับ อาจจะเป็น Impulse ก็ได้นะ เพราะ Ethereum ทรงไม่ได้เหมือน Bitcoin นะที่ขึ้นเป็น Channel นะครับ ถ้าเกิดใครจำจำได้ที่เราคุยกันในคลิปของเมื่อวาน Ethereum เนี่ยถ้ามองเป็น Impulse ก็ได้หรือเป็นโครงสร้าง Sideway ก็ได้ ในภาพใหญ่ ถ้าตรงนี้มองเป็น Impulse ก่อนนะครับ ก็คือขึ้นหนึ่งใหญ่ใช่ไหม ตรงนี้คือขึ้นสองใหญ่ ถ้าตรงนี้คือขึ้นสองใหญ่ ตรงนี้อาจจะเป็นขา A ตรงนี้คือขา B ตรงนี้คือขา B อ่า B อาจจะจบตรงนี้ อ่า จบตรงนี้ แล้วก็เดี๋ยวมีลงขา C หรือตรงนี้อาจจะเป็นน้อยนะครับ ลงขา C นะครับ อันนี้คือ A ที่หนึ่งเพื่อจบขึ้นสองแล้วค่อยวิ่งขึ้นขึ้นสามนะครับ นี่คือไอเดียที่หนึ่ง ทีนี้อ่าสิ่งที่ เรามาตามต่อสองอาจจะจบตรงตรงนี้ก็ได้ หรือตรงนี้ก็ได้ อันนี้เดี๋ยวต้องมาตามต่อทีหนึ่ง ซึ่งต้องรอกราฟเฉลยอีกทีหนึ่ง นะครับ ซึ่งตอนนี้เราเลยมาโฟกัสแค่เทรนชุดนี้นะ อันนี้ผมเน้นย้อนไปทีนึงนะ ก็คือเทรนชุดนี้ที่เรามองว่าตรงนี้โครงสร้างราคาเนี่ยผมให้ข้อสังเกตไปแล้วในคลิปของสัปดาห์ที่แล้วว่า อ่าไซส์ตรงนี้มันมีความใหญ่กว่าตรงนี้ นะครับ ย้ำไปหลายรอบแล้วก็คือเลยมองว่าอาจจะเป็นคนละดีกรีนะครับ ก็คืออาจจะไม่ใช่ พี่น้องตระกูลเดียวกันนะครับ อาจจะเป็นคนละตระกูล เพราะนั้นก็เลยมองว่าถ้าตรงนี้จะเป็น B ที่ยังไม่จบนะครับ ตรงนี้อาจจะเป็นคลื่น A ย่อย ลง B ย่อย อาจจะมีขึ้นขา C ย่อย ขา C ย่อยก็จะมี target อยู่ที่โซนด้านบนที่เรา mark ไว้นะเพื่อให้จบ B หรืออาจจะเป็นคลื่นคลื่นสามอะไรก็แล้วแต่ นะครับ หรือ อาจจะเป็นโครงสร้าง sideway ก็ได้ที่อาจจะเป็นอะไรครับ เป็นขา A เป็นขา A ตรงนี้นับย่อเป็นขา A ขา B แล้วก็ลงขา C แล้วก็จบแล้วก็ขึ้นก็ได้แล้วจะมีขา D ขา E เป็น triangle ได้หมดนะครับ อันนี้คือบริบทของเขา เพราะนั้นตรงเนี้ยถ้ามองในภาพ logic เนี่ยอาจจะเจอโครงสร้าง sideway ก่อนนะโครงสร้าง sideway ก่อนแต่ถามว่ามันเป็นเทรนในกรอบให้เราเทรดไหมเป็นแน่นอนเพราะว่านี่เป็นภาพ time frame month เราไม่ได้เทรดใน time frame month อยู่แล้วยกเว้นว่าถือใน spot อันนี้ค่อยมาแกะเอาอีกทีหนึ่งนะครับอ่ะทีนี้เรามาโฟกัสแค่ท่อนนี้ เพราะนั้นตอนเนี้ยผมเลยตามว่าตรงนี้อาจจะเป็น segment ที่หนึ่งอาจจะเป็นขา A rebound B นะครับ แล้วก็เราลงขา C นะครับ ซึ่งตอนเนี้ยถามว่าขา B จบหรือยังอ่าในไอเดียที่หนึ่งนะ ถ้ามองตอนนี้ก็คือมองมองได้สองเคสอ่าก็คือถ้าเราจะมองเคสแรกใช่ไหมเคสที่หนึ่งอ่าผมพูดภาพใหญ่รอบหนึ่งก็คือมองว่าเป็น A ย่อ B แล้วไป C หรือจะมองเป็นขึ้นหนึ่งก็ได้ย่อสองแล้วไปสามนะครับ แล้วก็เคสที่สองก็คือมองเป็น poly แบบนี้ก็คืออะไรครับ ตัวนี้คือขา A ตัวนี้คือขา B แล้วเดี๋ยวจะมีขา C ก่อนก็คือจะ sideway ก่อนในไอเดียที่สองส่วนตัวเนี่ยตามเคสที่สองอยู่นะครับ ทีนี้ในส่วนของเคสที่เป็นขึ้น B ที่เราคุยกันนะครับ ก็คือมันเห็นราคามันขึ้นมาเป็นหนึ่ง segment สอง segment สาม segment แบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราซูมไปดู time frame week หน่อยนะครับ ว่าเห็นอะไรบ้าง ซึ่งตอนนี้โครงสร้างที่ย่อมาตรงนี้ก็ค่อนข้างมีความใหญ่นะ มีความใหญ่เทียบกับก้อนนี้ เพราะนั้นผมเลยมองว่ามันมีโอกาสนะที่จะเป็นคนละชุดขึ้นกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดู time frame week ดีกว่า พอเรามาดู time frame week นะครับ เดิมว่าถ้ามองว่าไม่ผ่านตรงนี้มีโอกาสลงต่อ ราคาก็ไม่ได้ขึ้นทดสอบนะครับ อันนี้ก็คือโซนแนวรับเดี๋ยวลบออกก่อนก็ได้นะครับ เดิมมองว่าตรงนี้อาจจะเป็นห้า segment ใช่ไหม เพราะว่าตรงเนี้ยเรารู้ว่า logic มันเป็นภาพ B แหละ แต่ถามว่า B มันตายตัวไหม B มันก็สามารถเป็น non ได้เช่นเดียวกัน ตามทฤษฎีก็คืออะไรครับ B ที่เป็น B strong นะครับ ก็คือ A B C แล้วตรงนี้อาจจะเป็น X wave เพื่อขึ้นขา A ก็ได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย อย่างที่ผมบอกว่า logic ของเขาตอนเนี้ยเราคุยกันประเด็นก็คือกรอบเนี้ยหกร้อยกว่าเหรียญตรงนี้ กับชุดนี้ประมาณ หนึ่งพัน หนึ่งพันหนึ่งร้อย ก็มากกว่าประมาณสองเท่า เพราะนั้นมีโอกาสที่อาจจะเป็นคนละชุดขึ้นกัน แต่ถามว่าเป็นชุดเดียวกันได้ยังไหมได้ แต่ logic ถัดมาที่เราต้องเห็นคือการปรับตัวใช้เวลาน้อยเพื่อรักษาโครงสร้างชุดเดียวกัน ก็คือ period มันจะใกล้ๆกัน ก็คือระยะเวลามันจะใกล้ๆกันประมาณนี้ เพื่อที่จะอาจจะไม่ปรับตัวก็คือถ้าเราลากเข้าๆอาจจะประมาณกุมภามีนาควรเห็นการขึ้นต่อได้แล้ว ถ้ายังลีลาอยู่โอกาสที่จะเข้าสู่ cycle ขาลงที่เป็นขา C หรือขึ้นปรับอื่นๆมีสูงนะครับอ่ะ logic มันเป็นประมาณนี้ ทีนี้อ่ะเรา mark กรอบตรงนี้ไว้ก่อนอ่าผมขอตามเป็นคลื่นอ่ามองว่าตรงนี้เป็นขา A ครับ ใช่ไหมตรงนี้คือขา B นะครับตอนนี้น่าจะอยู่ในขาขา C นะครับ ในขา C ซึ่งตอนนี้ขา C เราเห็นแล้วมีการลงมาใน segment ก็คืออาจจะเป็นคลื่นหนึ่งหรือ A ผมเปลี่ยนเป็นสีฟ้านะ แล้วตรงนี้อาจจะคือคลื่นสองหรือ B นะครับกำลังลงมา segment ที่สาม หรือ C ซึ่งถ้านับตรงๆนะอันนี้ไอเดียที่หนึ่งนะนับตรงๆอันนี้เคสแรกนับตรงๆเลยก็คือหนึ่งหรือ A สองหรือ B สามหรือ C อ่าลองวัดคร่าวๆครับ ตอนนี้ถ้าเราวัดคร่าวๆขึ้นขึ้นสามหรือ C เนี่ยไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นะติดติดไส้นะ หกสิบเอ็ดจุดแปด ก็ก็ปิดต่ำกว่านะ เจ็ดสิบแปดจุดหก ก็ไม่ถึงเพราะนั้นน้ำหนักของนอนก็น้อย ขึ้นสามยิ่งน้อยใหญ่เพราะขึ้นสามต้องยาว หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด ก็น้อยแล้วก็เริ่มมีแรงซื้อเพราะฉะนั้น ตรงเนี้ยระวังน่าจะเป็น poly wave poly wave คืออะไรครับก็คือขึ้นปรับภายในก็คืออะไรครับอาจจะเป็น ตรงนี้ก็เลยจะมองอาจจะเป็น A B C เพื่อลงต่อแบบนี้แทนก็คือเป็น poly ก็คือมีการแยกย่อยไม่ได้ลงเป็นโครงสร้างนับเป็นเทรนตรงๆแบบนี้ นะครับ ทีนี้ไอ้ขาสามในรูปแบบของ diagonal เนี่ยสามารถ ลงได้นะเพราะว่าไม่ได้ไม่ได้มีกฎตายตัวเพราะฉะนั้น ถ้าแบบนี้อาจจะให้น้ำหนักของเคสของ diagonal ได้ถ้าเป็นเคสของ diagonal เอาเราเขียนเลยว่าตอนเนี้ย เราน่าจะอยู่ใน segment ที่สี่ หรือ x นะครับตรงนี้ถ้าจบก็อาจจะมีลง segment ที่ห้า เพราะนั้นอ่าเราเคสที่หนึ่งเราได้แล้วว่าถ้าเป็น diagonal นะก็คือสี่ลงห้าอันนี้เป็นการปรับตัวเพื่อเตรียมลงต่อ นะครับถ้าไม่ผ่านเงื่อนไขของชุดนี้ก็คือห้ามเบรกทำลายเท่าไหร่ครับ สามเจ็ดสี่ห้า นะครับสามเจ็ดสี่ห้านี่ไม่ควรเบรกนะครับเงื่อนไขภาพในการลงชุดนี้ อ่าที่จะเป็นขาสี่แต่จริงๆขอบเขตของเขาเนี่ยอ่าเราตีกรอบก่อนก็ได้ครับเคสแรก ขอบเขตของเขาเนี่ยจริงๆ rebound ไม่ควรเกินเท่าไหร่ อ่า หกสิบจุดแปดถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ผมมองว่าเต็มที่นะไม่เกินนี้โซนนี้ อ่าสามสองสี่สองสามสี่สามนะครับ อ่าไม่ไม่ไม่ควรเกินนี้อันนี้คือภาพของการเป็นคลื่นสี่ นะครับเดี๋ยวเราไปดูว่าไอ้คลื่นสี่เนี่ย rebound จบหรือยังอันนี้คือไอเดียที่หนึ่งนะครับที่เราต้องตามต่อ ส่วนไอเดียที่สองเนี่ยมองเป็น poly wave นะครับ poly wave ก็คืออะไรครับมองว่าตรงเนี้ยอันจะโหดนะเคสของขา C เนี่ย ตรงนี้อาจจะเป็นอะไรครับคลื่นหนึ่งย่อย rebound A และตรงนี้เป็นแค่ B เพราะว่าตรงเนี้ยอย่างที่เราวัดกันว่ามันไม่ได้ถึง อ่า เจ็ดสิบแปดจุดหก ไม่ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ หกสิบจุดแปด เนี่ยปิดแบบไส้ๆเนี่ยมันมีโอกาสเป็นแค่คลื่นย่อยของโครงสร้างเช่นเดียวกันที่เป็น A ย่อ B แล้วอาจจะมีขา C ขาหนึ่ง สิ่งที่บริบทของชุดนี้เหมือนกันก็คือมันขึ้นต่อทั้งคู่นะไม่ว่าจะเป็น B ที่ไป C หรือว่า สี่เพื่อลงห้าในระยะสั้นขึ้นต่อทั้งคู่นะแต่ในระยะกลางเพื่อลงต่อทั้งคู่นะครับ แต่ทีนี้ ข้อควรระวังครับเคสแรกไม่น่าห่วงเพราะคือถ้ามันไม่ผ่านตรงนี้ ฐานสองตามหลักทฤษฎีก็มีโอกาสลงต่อแต่เคสเนี่ยขา C เนี่ย B ในกรอบของ irregular หรือ flat เนี่ยมันสามารถยาวถึงตรงนี้ก็ได้ แล้วค่อยลงอันนี้คือความน่ากังวลของเคสที่สองสำหรับขา sell หรือขา short ในภาพใหญ่ ในภาพระยะกลางที่ต้องระวังชุดนี้นะครับซึ่งถ้าเกิดว่ามันเคสที่สองเนี่ยมันจะไปก้ำกึ่งถึงการกลับตัวของขา C สีชมพูที่จบด้วยของดีกรีหรือ time frame ที่ใหญ่กว่าที่จะขึ้นต่อ นะครับเพราะถ้ามัน C จบมันก็เตรียมขึ้นขา D หรือ cycle ใหม่เพราะนั้นต้องระวัง แปลว่าแบบนี้เราสรุปได้ก็คือภาพใหญ่กับภาพระยะกลางขาขึ้นได้เปรียบภาพระยะสั้นอาจจะเห็นการย่อหรือพักตัว นะครับอ่ะทีนี้เรามาตามต่อ นะว่าไอ้ขาสามหรือขาสี่ไอ้ขาสี่หรือขา B ที่เราตามในรอบของการ rebound เนี่ย อ่ะตัวนี้ขาสี่หรือรอบของการ rebound มันจะเป็นเท่าไหร่ W time frame day ครับ พอเรา drop มาดู time frame day นะครับเห็นโครงสร้างราคา ของชุดนี้ ก็ถ้าตรงนี้เป็น diagonal อ่ะลองเช็คนิดนึง diagonal ของโครงสร้างของ segment ที่สี่ที่เรามองว่าจะลง segment ที่ห้าขาแรกต้องเป็น zigzag อันนี้คือขา A ย่อมาเป็นขา B อ่ะลองวัด ขาแรกเนี่ยได้อยู่นะเพราะว่าปิดต่ำกว่า หกสิบจุดแปด นะครับต่ำกว่า หกสิบจุดแปด เป็น zigzag ได้ อันที่สอง ตอนนี้ ปัจจุบัน ตอนนี้ถ้าเป็นขา B ถ้าตรงนี้เป็นอะไรครับ เป็นขา A ทั้งหมดนี่คือ B ถ้าปิดไอ้ไส้มันลากไส้มาไม่เป็นไรถ้าปิดเหนือกว่าตรงนี้ยังรู้ซิกแซกที่จะเป็นขา C ซึ่งจะเป็นทางเกรดแบบชุดนี้ก็ได้หรือจะเป็น C ยาวแบบนี้ก็ได้เพื่อลงต่อ segment ที่ห้าเพราะฉะนั้นซิกแซกเคสของ diagonal ที่เป็นรูปของริมก็ยังมีโอกาสเป็นไปได้อยู่เพราะนั้นอ่ะนี่คือ logic ของเขา ส่วนเคสของ ที่เป็นเคสของ impulse หรือ impulse ในภาพใหญ่ตรงนี้ที่เป็นคลื่นหนึ่ง คลื่น A ตรงนี้คือ B ถ้าเป็นคลื่น C เนี่ย ข้อควรระวังตรงนี้คืออะไรครับอาจจะเป็นเคสย่อยก็คือ ตรงนี้เราอาจจะเจอคลื่นหนึ่งย่อยแล้วก็กำลังปรับตัวในรูปแบบของคลื่นสอง ถ้ายืนได้แล้ว logic ดีๆเตรียมวิ่งคลื่นสามเพราะฉะนั้นถ้าเป็นเคสเนี่ยขา sell จะโดนลากแน่ๆเพราะนั้นต้องระมัดระวังเคสนี้ โดย logic อย่างที่ผมบอกกรอบมันก็คือเอาจริงๆถ้าเรามาตรงนี้คลื่นสี่ไม่ควรเกิน สามพันห้าร้อย นับเต็มที่ก็คือ สามพันห้าร้อย อันนี้คือ logic สามพันห้าร้อย ถึง สามพันห้าร้อยสิบ logic ของคลื่นสี่ทีนี้ขอบเขตของ irregular บ้างล่ะ irregular ตอนนี้มันยาวอยู่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ บวกลบถึงหนึ่งร้อยโอเคมองว่าเป็นแฟลตเพราะฉะนั้นจะวัดจากชุดนี้ ขึ้นมา อ่าเต็มที่จริงๆมันยาวได้ถึงนู่นเลยแต่ตามทฤษฎีมันไม่ควรหลุดฐานหนึ่งเพราะฉะนั้นขึ้นมาตรงนี้ได้หมดนะครับเหนือ สามพันเจ็ดร้อยสี่สิบสี่ ขึ้นมาได้หมดเพราะนั้นตาม loop โครงสร้างย่อยดีๆ แต่สิ่งที่จะเห็นการขึ้นของขา C อย่างน้อยๆต้องเบรกตรงนี้ขึ้นไปก่อนครับสามห้าสองเจ็ด นะครับถึงจะเห็นโครงสร้างของการ rebound ของขา C แรงๆแต่ถามว่าเป็น C สั้นได้ไหมก็ได้ ก็ตาม logic ตรงนี้หรือตรงนี้จะเป็น triangle ในภาพของขาลงอีกก็ได้ซึ่งอันนี้ผมยังไม่ได้ยกตัวอย่างเอาแค่สองเคสนี้ก่อน นะครับอ่ะเพราะนั้นเดี๋ยวตามตรงนี้ต่อ ในกรอบตรงนี้ก็คือมันแปลว่าภาพระยะสั้นมอง rebound ทั้งคู่ มอง rebound ทั้งคู่เพราะว่า ขึ้นสีเล็กแต่ลืมว่าภาพภาพย่อยลงอีกมันระวังเป็นการ rebound เพื่อลงต่อทั้งคู่นะ แต่แต่อย่างที่บอกว่าเคสที่จะเป็นเคสของขา C ยาวเนี่ย ที่เป็นเคสหนึ่งอ่ะผมเขียนภาพเป็นไขว้แบบนี้ดูดีกว่า เคสสีชมพูคือ ตรงนี้คือขึ้นหนึ่งขึ้นสองขึ้นสาม ขึ้นสี่ ตรงนี้คือขา A ตรงนี้คือขา B ตรงนี้คือขา C โดย logic ของเขาไม่ไม่ควรยาวแบบยาวเกินตรงนี้สักเท่าไหร่ overlap ได้นิดหน่อย นะครับเต็มที่ไม่ควรเกินตรงนี้เส้นสีฟ้าตรงนี้เพื่อลงต่อ ขาห้าอ่านี่คือไอเดียที่หนึ่ง ไอเดียที่สองนะครับไอเดียที่สองผมเปลี่ยนเป็นสีชมพูอ่าส่วนสีฟ้าเรามองว่าตรงนี้คือคลื่นหนึ่งเหมือนเดิมนะแต่ตรงนี้เป็นคลื่นย่อยเพราะตรงนี้มันคืออะไรครับ C ในภาพใหญ่ อ่ะ C ในภาพใหญ่ ตรงนี้ก็อาจจะเป็นอะไรครับ คลื่น A คลื่น B แล้วก็มีคลื่น C ที่อาจจะไปถึงตรงนู้นในคลื่น C ตรงเนี้ยตรงนี้อาจจะเป็นอะไรครับคลื่นหนึ่งย่อยแทนเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกว่าทฤษฎี Elliott Wave เนี่ยมันจะมีความซับซ้อนระหว่างดีกรี ที่มีภาพของการขึ้นกับภาพของการเป็นขาลงเพราะฉะนั้นเราต้องพยายามเปรียบเทียบ สองมุมมองนี้ให้ออกให้มีภาพในหัวเพื่อที่จะเลือกเล่นได้ว่าจะเล่นแบบไหน นะครับแล้วค่อยตัด choice นะครับ ตรงนี้ก็คือ อาจจะเป็นคลื่นสองนะครับที่เตรียมขึ้นสามเพราะนั้นในภาพตรงนี้อาจจะเห็นการ rebound ด้วยกันทั้งคู่แต่แค่เคสสีฟ้าไปได้แรงกว่าทีนี้ถามว่าถ้าเป็นเคส เคสแรกที่เป็นแค่คลื่นสี่สามารถจบตรงนี้ได้ไหมได้นะแปลว่าตรงนี้อาจจะเป็นแค่ขาสี่สั้นตรงนี้เลยก็ได้นะอันนี้คือข้อควรระวังนะแล้วตรงนี้อาจจะเป็นคลื่นหนึ่งย่อยเพื่อ rebound สองย่อยและเตรียมลงคลื่นสาม เพราะฉะนั้นให้ระวัง มุมมองด้วยเพราะว่าเคสแรกเนี่ยมันสามารถจบสี่ตรงนี้ก็ได้ นะครับตรงนี้อาจจะเป็นขา A ขา B ขา C จบตรงนี้เลยแล้วก็ตรงนี้เป็นคลื่นหนึ่ง rebound สองสามเพราะฉะนั้น ถ้าเราซูมด้วยเข้าไปดูเข้าไปดูอีกถ้าไม่ผ่านแนวต้านตรงนี้หาจังหวะในการ sell หรือ short เพื่อลุ้นเป้า โซนด้านล่างได้ นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปซูมไปดูอีกนิดนึง ใน time frame สี่ชั่วโมง ทีนี้ถ้าเรามามองกรอบของขา C ย่อยชุดนี้ ว่าจบหรือยัง ถ้าเราดูจากสี่ชั่วโมงชุดนี้ ไอ้ที่เป็นขา A B C นะ ถ้าตรงนี้คืออะไรครับ คือขา A อ่ะต่อให้มันเป็นคลื่นสองใช่ไหมตรงนี้คือขา A ตรงนี้คือขา B ตรงนี้คือขา C ในเคสหนึ่งก็คือจะเป็นเป็นคลื่นสองใช่ไหมเพื่อเตรียมขึ้นต่อขึ้นสาม ส่วนในเคสสีชมพู เมื่อสักครู่นี้มันคืออะไรครับ ขา A ที่เป็นขา B ใช่ไหมเพื่อเตรียมขึ้นขา C นะครับสมมติกรณีที่ยังไม่จบนะ ถ้างั้นผมเอาแบบนี้ดีกว่าเพื่อให้มันง่ายขึ้นเอาเป็นเคสสีชมพูมันจบตรงนี้ดีกว่า อ่าไม่เป็นไรจบตรงนี้ก็ได้เดี๋ยวเดี๋ยวมาว่ากันแค่สีชมพูก็คือจบตรงนี้แล้วเดี๋ยวลุ้นขึ้นขา C แต่ทีเนี้ยสิ่งที่เหมือนกันในชุดนี้ใน B สีชมพูเนี่ยก็จะมี A ย่อย B ย่อย C ย่อยเหมือนกันเพราะฉะนั้น เราซูมเข้ามาดูตรงเนี้ยสิ่งที่เหมือนกันต่อตรงนี้จะเป็นขึ้นหนึ่งย่อยขึ้นสองย่อยแล้วตรงนี้ขึ้นสาม rebound ขึ้นสี่ สี่เนี่ยเหมือน overlap หัวหนึ่งไหม อย่างนะแต่สี่ปรับลึกเพราะนั้นระวังนะครับในภาพระยะสั้นเนี่ยอาจจังหวะในการ sell short เพื่อลุ้นเป้า low เดิมหรือต่ำกว่าเพื่อลุ้นขึ้นห้าได้ เพราะนั้นสรุปตอนนี้ในแผนระยะสั้นมองว่าบิตเทียม Ethereum มีโอกาสที่จะลงต่อเพราะนั้นถ้าราคาณหน้างานตอนนี้นะ ใครจะเสี่ยง sell ก่อนก็ได้นะเสี่ยง sell ก่อนก็ได้ อ่าเดี๋ยวผมขอดูหนึ่งชั่วโมงอีกรอบหนึ่งไอ้ขานี้ที่ขึ้นมา นี่คือขา A ขา B ขา C ขา C ลูปมันครบไหม ขา C ก็ อ่ะตรงนี้มันเริ่มไซส์มันเริ่มใหญ่เพราะฉะนั้นถ้าเราดูดูดูส่งไม่มีโอกาสจบนะ หน้างานตอนนี้ก็คือใครหาจังหวะในการ sell หรือ short เพื่อลุ้นเป้าก็คือโซนสีเขียวตรงนี้หรือต่ำกว่าก็คือ low เดิมหรือโซนสีน้ำตาล นะครับแต่ข้อควรระวังนะขาขา C มันสามารถขึ้นถึงตรงนี้ก็ได้ นะครับของขึ้นสี่ก็คือหรือจะรอ sell หรือ short ตรงนี้สามสองห้าหก สามสองแปดแปดนะครับไม่ควรผ่านตรงนี้นะถ้าเป็นขึ้นสี่ของชุดนี้ที่เป็น wave หนึ่ง wave สอง wave สาม wave สี่เนี่ยที่จะลงต่อห้าแต่ถ้ามาถึงตรงนี้ห้าอาจจะ failure ได้อาจจะมาแค่นี้หรืออาจจะมาถึงตรงนี้ก็ได้ นะครับ เราจะหาจังหวะ sell short ตรงนี้ส่วนแนวแนวต้านถัดมานะก็อาจจะขึ้นไปถึงตรงนี้ สามสามหนึ่งเก้า สามสามห้าหนึ่ง ถ้ามาถึงตรงนี้ได้แปลว่าอะไรครับ ตรงเนี้ย อาจจะทำให้ขึ้น B เมื่อสักครู่จบนะครับหรือขึ้นสองเมื่อสักครู่นี้จบเตรียมวิ่งขึ้นขึ้น C หรือ wave สาม ในภาพใหญ่เพราะฉะนั้นถ้าไปถึงตรงเนี้ย ขาขา buy หรือขา long จะมีลุ้น นะครับส่วนโซนแนวรับระยะสั้นนะครับ ถ้าเป็นภาพของการลงนะครับตรงนี้อาจจะเป็นการเด้งสั้นๆได้นะครับเด้งสั้นๆได้แนวรับจะอยู่ที่ประมาณ สามหนึ่งศูนย์หนึ่ง นะครับถึงสามหนึ่งสี่สามนะแต่แนวรับนี้ค่อนข้างเสี่ยงนะเพราะว่าภาพยังมีโอกาสลงต่อ นะครับอาจจะเด้งสั้นๆเพื่อลงต่อมา target โซนด้านล่างหรือ low เดิมแนวรับถัดมาที่น่าสนใจจริงๆก็คือสองแปดแปดห้า ถึงสองเก้า สองเก้านะเพราะฉะนั้นผมมองว่าส่วนตัวนะถ้าจะ buy รอดูโซนนี้น่าจะโอเคกว่าตรงนี้อาจจะลุ้นเด้งสั้นๆนะครับ ประมาณนี้ ทีนี้ดูรอบ Sto เพิ่มเติมนิดนึงนะครับ ผมตีเป้ากรณีที่มันจบไปก่อนนะถ้าจบเป็น wave ห้าหรือจบเป็น none ก็คือโซนนี้ หรือต่ำกว่า สองเจ็ดเจ็ดแปด สองเท่าไหร่ สองเก้าหนึ่งหก เพราะฉะนั้นถ้าเราดูจากรอบ Sto ตอนนี้ time frame day อยู่ในโซน oversold นะครับ oversold ยก low time frame สี่ชั่วโมง oversold day oversold สี่ชั่วโมง oversold สี่ชั่วโมง oversold แล้วก็ time frame หนึ่งชั่วโมง overbought หนึ่งชั่วโมง overbought เพราะฉะนั้นถ้าดูจากรอบ Sto ตอนนี้ ในภาพระยะสั้นอาจจะมีการย่อสั้นๆนะของ time frame ย่อยได้ สิบห้านาที อ่าเพราะฉะนั้นถ้าถ้าดูทรงเงี้ยเอาจริงๆ ถ้าลองดูทรงเนี่ยผมมองว่า ถ้าดูตรงนี้ยังไม่น่า sell เท่าไหร่นะอาจจะรอให้ให้ ขึ้นมาอีกสักหน่อยหนึ่งก็คือโซนนี้แหละรอดูโซนแนวต้านตรงนี้แล้วกันค่อย sell ส่วนถ้าลงมาตรงนี้แล้วเด้งอาจจะรอดูจังหวะตามเส้นสีฟ้าเพื่อ sell ซ้ำ ลงมาตรงนี้ก็ได้ นะครับเพราะว่ามันมีโอกาสที่อาจจะดีดอยู่ ซึ่งตรงนี้ดูยังไม่รู้ว่าหนึ่งชั่วโมงเนี่ย จบจบไหม แต่ว่าคิดว่าตรงเนี้ยอ่าสี่ชั่วโมง สี่ชั่วโมงก็ อาจจะยังไม่จบก็ได้เพราะฉะนั้น ถ้าภาพระยะสั้นเนี่ย อาจจะลุ้นหน้า sell หรือหน้า short เพื่อลุ้นเป้าโซนด้านล่างส่วนภาพระยะกลางก็คือลุ้น buy ก็คืออาจจะรอดูที่โซนรับตรงเนี้ย นะครับประมาณนี้แต่ของ Ethereum ก็หวังว่าคลิปนี้น่าจะพอเป็นมุมมองไอเดียในการเทรดที่เป็นประโยชน์ได้อยู่ไม่มากก็น้อย ก็ใครที่ชื่นชอบการวิเคราะห์แบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดหัวใจกดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยสุดท้ายขอทุกท่านโชคดีมีกำไรในการเทรดในวันนี้สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านมากสวัสดีครับ